โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ โมบา ห้า วี ห้า นะครับ โอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะ ตัวที่ผมจะแนะนำในการเล่นนะครับ ผมจะเล่นเป็นสลิมนะครับ ในตำแหน่งของ jungle เอ่อของ carry นั่นเองนะครับ ก็คืออ่า Abyssal Dragon Lane นะครับ โอเคเพื่อนสำหรับอ่าเจ้าตัวกระต่ายตัวนี้นี่จริงๆมันเล่นได้สองเลนแหละไม่ว่าจะเป็นเลนของเล่นเป็นป่าก็ได้เล่นเป็น carry ก็ได้นะครับ จุดเด่นของมันก็คือมันเป็นตัวที่ตีแท้งแรงไงเวลามันกด skill ตีนี่คือซอยรัวๆนะครับ หลังๆมันนี่ skill อ่าพลังแฝงของหมัดเอ้ยของไอ้ตัวรวยมันมันเขามันมีผลเยอะนะเขาก็จะเล่นเป็นตัวนี้นะบางเพราะว่าบางทีในการแข่งขันเราก็อาจจะเห็นตัวนี้หยิบมานะครับ แต่ถามว่ามันเป็นตัวที่อยู่แบบ top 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 tier หรือเปล่ามันก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่ามันเล่นได้นะ ถ้าอยู่เลนบางทีเขาก็ใช้เป็น flicker นะคือก็คือแบบสไตล์แบบเอาตัวรอดไปเลยนะครับเอาตัวรอดไปเลยเนาะ นี่ไม่โดน อ่าต้นเกมอาจจะยังสู้แวนไม่ได้นะครับพยายามรักษาระยะห่างเข้าไว้นะครับนี่เห็นปะสู้แวนไม่ได้นะ พยายามแบบอย่าเสีย wave creep นี่แหละมันจำเป็นมากๆนะครับ ก็คือต้นเกมนะคือผมต้องยอมเขาแหละสู้ไม่ได้นะครับกลับบ้านก่อนนั่งอาจจะต้องกลับบ้านบ่อยหน่อยนะครับต้นเกมนะครับ โอ้โหฟลอเรนติโนปิวนะครับ ฟลอเรนติโนก็โดนอ่าโดนปรับหลายๆอย่างนะครับโดน nerf โดนอะไรบ้างนะครับ อ่าไอเทมของ carry ก็เหมือนเดิมแหละ สไตล์ carry ทั่วไปเนาะพวก War Boots นี่เนาะไอเทมประมาณนี้แหละ ส่วนมากก็ set set แบบ standard เลยนะเราพยายามแบบหาทีนี้ถ้าเราจะเล่น carry เนี่ยเราเราต้องพยายามยืนเลนให้มันได้นะเพื่อนผมจะยังไม่ ไม่ค่อยไปเติมเท่าไหร่ผมจะพยายามแบบเก็บ wave creep ของเราให้มันหมดนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่จำเป็นนะครับนี่ นี่นะเพื่อนๆนะพยายามเก็บ wave creep ให้หมดนะครับอย่าอย่าเสีย wave นะ ตรงเลนกลางไปช่วยบ้างก็ได้แต่ว่าไปเป็นเวลานะครับอุ้ยทีมมาทีมมาจังหวะนี้ โอ้ไม่ทันนะเพื่อนลิงมาลิงมาลิงมา ผมยังมี flicker อยู่นะไม่ต้องกลัวนะครับ โอเคซาต้ามาช่วย นี่ได้เปล่าเนี่ย อุ้ยไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไรทีมตีมังกรนะเราก็มาลงมาตีมังกรช่วยฟาร์มนะครับ ก็สำหรับเจ้าเจ้านกนี่ถ้าเราคิวได้อ่าถ้าเราตีได้เราเราก็พยายามตีนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ช่วยเปิด map มันจะทำให้เราเล่นเล่นแบบปลอดภัยนะครับตัวนี้นะ เห็นปะโอเคพยายามรักษาระยะห่างเข้าไว้นะครับ อุ้ยได้นะเนี่ย อุ้ย โอเคได้สักทีสองทีก็คุ้มแหละ บางคนเขาก็จะโดดแล้วก็ปาหอกอะไรประมาณนี้นะ อยู่ที่สไตล์การเล่นเลยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือพยายามยืนให้มันได้นี่แหละ สำคัญนะครับสำหรับเจ้าตัวของสลิมนะครับ ยืนหลบๆมุมหน่อย โอเค หลบอยู่ในป้อม จริงๆเขาก็คงเห็นแหละ แต่ว่ายืนหลบไว้ก่อนนะครับ เราหลอกตัวเองก็ได้นะ <laughs> โอ้โห ซาต้าลุยเดี่ยว อ่ะ ผมจะพยายามเคลียร์ wave creep ออกให้หมดก่อน ผมจะยังไม่ค่อยไปเติมเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว late game เจอกันนะครับ นี่นี่เราต้องระวัง skill ของ ulti ของแวนระยะประชิดนะครับ สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าแบบเล่นระยะหน่อยก็โอกาสสู้ได้แหละ ประเด็นคือเรารอทีมมา fight ด้วยดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งไป fight เลยตอนนี้เราสู้เขาไม่ได้นะครับ โอเค แปลว่าตอนนี้คือทีมเราเล่นเล่นได้นะครับนี่ โอเค แวนตายไป เห็นปะผมจะยัง ผมจะถ้าเราเล่น carry บางทีเราเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นอะไรแบบนี้พยายามแบบยืนเลนให้มันไหวนะครับ เห็นปะเอาพลังแฝงรวยมาก็ได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะไม่ต้องใช้พลังแฝงรวยก็ได้นะ เราเอาพลังพวกอื่นๆก็ได้นะ ได้หลายแบบเลยตัวนี้ อุ้ยลิงมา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  อุ้ยอุ้ยตายตาย เอ้าโดน skill ของ creep โอ้เพื่อนรอบนี้อย่าง fail ป้อมตีโคตรแรงอะ แอนเน็ตรอดก็บ้าละ สังเวย carry แต่ได้ได้ได้มาอีกสองตัวก็ถือว่าคุ้มนะครับ โอ้เรียบร้อยเลย นี่ได้กลางด้วยเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ ไปแล้วจ้า จังหวะนี้ใจเย็นนะเพื่อน ขึ้นบนก่อนก็แล้วกันนะ บอลบนเรายังไม่ได้นะครับ มาอีกแล้ว แวนมาอีกแล้ว โดดปลาหอกส่วนมากพวกพวกป่านะเขาใช้กันนะเพื่อนเพราะว่ามันจะมีพวกลมพวกอะไรตามมาแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวแบบนี้เราไม่ควรทำนะครับ <laughs> เสี่ยงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายตายตายไม่ไม่ โอ้โหเพื่อนตายฟรีสองตัว โคตรแห้วเลย โอเคเดี๋ยวต้องมีจังหวะแก้ตัวนะครับ เรียบร้อยป่าก็เสร็จนะครับ แวนมันเป็นฮีโร่ต้นเกมนะเพื่อนๆสำสำหรับแวนนะครับ เนี่ยป้อมผมยังไม่ได้เลยไงเลนบนเนี่ย เลนตอนนี้คือเราเสียเปรียบเรื่องป้อมนะครับแต่ว่าเราได้คิวเยอะกว่าก็จริงนะ ไม่น่าละอ่ะเดี๋ยวค่อยตีแล้วกัน โอ้โหสามศูนย์นะครับ เล่นอะไรวะเนี่ย อ่ะมันต้องมีแก้ตัวนะครับเล่นแบบพลาดเลย เล่นพลาดมากนะครับ แต่ว่าแต่ว่าผมผมจะยังการเงินจะยังเกาะกลุ่มทีมอยู่ไง ถึงแบบเราเราจะตายเยอะแต่ว่าผมพยายามเสีย wave creep น้อยไงอันนี้คือเราพลาดได้แต่ว่าเราเราจะไม่จนนะครับเห็นปะผมจะไม่จน late game ต้องหาจังหวะแบกให้ได้นี่แหละเพื่อนคืออันนี้ก็คือข้อดีของการเล่นประมาณนี้นะครับเราจะไม่ค่อยเสีย wave creep แต่ว่า อาจจะตายหน่อยเพราะว่าบางทีเราเดินเดินเกมพลาดไง แต่มันก็จะมีจังหวะในการแก้ตัวนะครับ ต้องค่อยๆหาจังหวะแก้ตัวนะครับ เฮ้ยทีมทีมไฟท์ไหวนะเนี่ยไหวนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยนิดเดียว เสียดายเพื่อนมันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับ มันไม่ใช่กระต่ายฟาร์มไง มันก็จะเงินช้าหน่อยแต่ว่ามันก็ยังโหดอยู่นะครับ โอเค อย่างเอานะครับสำหรับตัวของอันนี้นะ ไอ้ซาต้าเรานะครับ อ่ะ ตอนนี้เราต้องหาเงินสักหน่อยนะครับ อาจจะไม่ใช่ตัว top tier แต่ว่าเล่นได้นะครับสำหรับสลิมนะครับ เป็นตัวที่เข้าได้ออกได้ เอาเอาตัวรอดเก่งครับตัวนี้ โอเคเพื่อนจังหวะนี้ฟรีครับ ฟรี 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 โอเคในที่สุดเราก็ได้แก้ตัวนะครับทีนี้ อ่า โอเค จังหวะสวยๆแบบนี้ มันก็ต้องมีมาบ้างนะครับ พลาดได้แต่ว่าเราก็ต้องแก้ไขให้มันได้นะครับ อ่า ไม่มี พุ่มนี้ไม่มีนะครับ จริงๆที่การเงินมันไม่ห่างเพราะอะไร เพราะผมมีพลังแฝงรวยไง การเงินจะไม่ห่างนะครับ แต่มันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เห็นไหม มันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่าเลทเกมเจอกันนะครับ อ่ะ ไม่มีนะครับในพุ่ม ยืนยังไม่ไหวนะครับ ต้องถอยก่อน โอ้โห โดนพอดีครับ จังหวะนี้ดีนะเลือดเรายังเยอะอยู่ ไม่งั้นตายนะครับ ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย โอ้โห เพื่อนเขาเป็นป่าไง ไอเทมมันห่างนะครับ เห็นปะ ไอเทมห่างมาก ก็เลยสู้ไม่ได้นะครับ แต่ยัง แต่ยังไม่แพ้นะ การเงินไม่ค่อยห่างเท่าไหร่นะครับ การเงินโดยรวม ซาต้าดักละ ซาต้าดักละ นี่ทันไหมเนี่ย ฟาร์มไว้ก่อนนะเพื่อนๆนะใจเย็นนะตัวนี้ รู้สึกว่าสกิลแอนเน็ตดีแบบโคตรปวดนะตอนนี้นี่ปวดมากนะครับ นี่นี่นี่เราต้องระวังแวนนะครับ อ่ะโอเคก็ตีป้อมไปก่อนนะครับ เราจะค่อยๆไล่คิวไปเรื่อยๆนะมันยังมีจังหวะอยู่นะ ตอนนี้ผมเลือดน้อยวะเดี๋ยวมาขอมาเก็บเลือดแป๊บนะครับ มีทารอนเก็บเลือดแป๊บเดียวนะครับ โอ้โห ไม่โดนนะครับสงันนะครับ ปลาหัวแตกจริงๆ จบไหมจบไหมไม่จบนะครับ อ่ะใจเย็นนะเพื่อน ว่ามันจะค่อยๆคิวได้นะครับพอ late late game มาตัวนี้มันจะแรงไง ตัวของสลิมนะครับ รักษาพยายามแบบรักษาระยะห่างระยะยิงอะไรแบบนี้ดีๆนะนี่ มันก็จะจบได้นะครับตัวนี้ ใจเย็นนะเพื่อนก็ เราเป็น carry นะพยายามแบบหาจังหวะให้ให้พวกแท้งพวกอ่าโรมมิ่งอะไรแบบนี้พวก offlane อะไรแบบนี้เข้าไปก่อนนะครับ นี่ไงลิงมาลิงมาลิงมา โดนนะครับโดนลิง อุ้ยทีมส skill สวยนะครับ ได้นะครับจังหวะนี้ได้แล้วครับ เตรียมขึ้นบ้านนะครับจังหวะนี้ ก็เตรียมจบแล้วตอนนี้ก็คือหมดทีมแล้วแหละ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับตอนนี้นี่ slimz มันเป็นตัวที่สามารถเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดี แต่ว่าคำว่า carry ก็คือ carry นะครับ ก็อาจจะต้องบางมากนะ อ่ะโอเคเพื่อนก็จบแล้วนะครับ วันนี้เป็นคลิปแนะนำการเล่น slimz ในตำแหน่ง carry นะครับ อาจจะแบบแห้วๆหน่อยนะ แต่ว่าก็ลองดูกันเป็นแนวทางวิธีการได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถเล่นให้ของมันไม่ค่อยห่างไง มันก็เลยทำให้แบบสามารถยืนยืน fight ไหวนะครับ อ่ะถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ มี combo เด็ดๆหรือมี trick อะไรเด็ดๆสามารถแนะนำเข้ามาได้นะเพื่อนๆนะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะ ว่าจะเป็นฮีโร่ combo ตัวไหนวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย